สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารสิริวรารักษ์โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยจังหวัดสุโขทัย วันนี้เวลา 14:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยทรงเปิดอาคารสิริวรารักษ์ ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อยกระดับการรักษาพยาบาลแบบองค์รวมเพิ่มขีดความสามารถในการรักษาผู้ป่วยที่มีความยุ่งยากซับซ้อนสอดคล้องกับปัญหาสุขภาพในพื้นที่ภายใต้มาตรฐานวิชาชีพที่เกี่ยวข้องทั้งระดับภาครัฐและระดับสากลโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่ออาคารมีความหมายว่าอาคารซึ่งเป็นสถานที่รักษาอันยอดเยี่ยมและเป็นมงคล ลักษณะเป็นอาคารบำบัดรักษา 6 ชั้น ชั้นที่ 1 แผนกรังสีวิทยา มีห้องตรวจอัลตราซาวด์ 2 ห้อง ห้องตรวจเมมโมแกรม 1 ห้อง ห้องตรวจเอ็กซเรย์ 3 ห้อง และห้องตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ 1 ห้อง เพื่อช่วยการตรวจวินิจฉัยโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องและแม่นยำ ให้บริการผู้ป่วยเฉลี่ย 150-200 คนต่อวัน ตลอด 24 ชั่วโมง ชั้น 2 แผนกสูตินรีเวชกรรม แบ่งเป็น 2 ส่วน คือ งานห้องคลอดคุณภาพ ทำหน้าที่ตรวจสมรรถภาพทารกในครรภ์ เจาะน้ำคร่ำเพื่อวินิจฉัยก่อนคลอด ค้นหาความผิดปกติของทารกในครรภ์ เป็นต้น และงานหลังคลอดและผู้ป่วยนรีเวช เช่น ดูแลผ่าตัดมดลูก เนื้องอกทางนรีเวช และช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกกระทำรุนแรง ชั้น 3 แผนกไตเทียม เนื่องจากมีผู้ป่วยมากขึ้น ผู้ป่วยจำนวนหนึ่งต้องเดินทางไปรับการฟอกเลือดที่ต่างจังหวัด จึงขยายเพิ่มจาก 5 เตียงเป็น 20 เตียง ให้บริการ 3 รอบต่อวัน จึงสามารถรองรับผู้ป่วยที่รอคิวฟอกเลือดได้ทั้งหมดและมีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายที่รับการบำบัดทดแทนไตโดยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมวันละประมาณ 68 คน ชั้น 4 หอผู้ป่วยภาวะวิกฤตมี 23 เตียง เป็นห้องแยกผู้ป่วยแพร่เชื้อทางอากาศและรับผู้ป่วยวิกฤตทุกแผนกทั้งอายุรกรรมและศัลยกรรมทั่วไปเช่นศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะและสูตินรีเวชกรรมส่วนชั้น 5 และชั้น 6 เป็นแผนกผ่าตัดและวิสัญญีมีห้องผ่าตัด 24 ห้องผ่าตัดครอบคลุม 7 สาขา อาทิ ศัลยกรรมกระดูก มีศักยภาพเทียบเท่าการผ่าตัดในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เช่น การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม และผ่าตัดกระดูกสันหลังและคอ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลงน้ำพระทัยดังแสงอรุณทำนองเพลงระบำสุโขทัยประพันธ์เพลงโดยนายธีรยุทธเฉิดฉายขับร้องโดยบุคลากรโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย สำหรับโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของจังหวัดสุโขทัยก่อตั้งโดยพระสังวรกิจโกศลร่วมกับประชาชนเมื่อสร้างแล้วเสร็จส่งมอบให้กระทรวงสาธารณสุขรับดำเนินการเปิดทำการในปี 2491 นอกจากให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยแล้วยังเป็นโรงพยาบาลหลักในการรับส่งต่อผู้ป่วยภายในจังหวัดสุโขทัยมีแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขาทั้งยังเป็นแหล่งผลิตแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวโดยให้ทุนการศึกษาแก่บุคลากรทางการแพทย์ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลขนาด 307 เตียงมีแพทย์ 75 คนทันตแพทย์ 12 คนและพยาบาล 250 คน